คนติดกรรมด้านการเงินจำไว้นะฮะเกิดจากอะไร หนึ่ง เกิดจากวิบากกรรมอดีตชาติของคุณเองถูกต้องนะเช่นเป็นคนที่นะฮะจ่ายเงินแล้วไม่ตรงตามเวลาเอารัดเอาเปรียบลูกน้องนะครับงก ซื้อของต่างๆโดยที่ไม่รู้จักคุณค่าของเงินตัวเอง ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะครับเป็นคนที่อาจจะเคยลักเล็กขโมยน้อยมาหรือเปล่า ก็เป็นไปได้เช่น ปัจจุบันชาติเนี้ยแอบขโมยเงินพ่อขโมยเงินแม่นะฮะ หรือข้อต่อมานะครับ ติดขัดปมในใจกับพ่อกับแม่ เกลี้ยกราดโกรธเกรี้ยวทั้งหลายทั้งปวง นะอคติติดขัดนะฮะ ต่อบิดามารดาของตัวเอง ไม่ให้อภัยติดขัดยังไงรู้ไหมฮะเช่นต่อให้คุณหาเงินเก่งแต่ก็จะมีเรื่องให้คุณหยิบจับใช้สอย ต้องกลายเป็นคนที่ ดูแล คนในครอบครัว เสมือนว่าแบกรับภาระอยู่คนเดียว เห็นไหมฮะ เช่นคิดว่า พ่อแม่ไม่รัก แม่รักคนอื่นมากกว่าคนนี้มากกว่าอะไรประมาณนี้ แม้นรู้ว่าแม่รักและแม้นรู้ว่าคุณรักแม่ตัวเองก็ตาม แต่มันยังคงเก็บทิฐิอยู่ในใจ คุณจะกลายเป็นคนที่ต้อง ต้องเก่งกว่าชาวบ้านครับ ต้องคอยคุมตัวเองให้รู้สึกว่าตัวเองเก่งตัวเองเหนือ มีคุณค่าไม่ให้ใครมาว่าคุณได้ สุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่ต้องทำงาน งกงกงก และกลายเป็นเสาหลักของบ้านอย่างเหน็ดเหนื่อย นะ เมื่อมีคนรัก ก็จะเจอคนรักที่เขาเรียกว่า มารักแล้วแต่เขาจะมีรักซ้อนรัก อันนี้เรื่องจริงนะฮะ คนที่มีกรรมในการตำหนิปรามาสแม่ของตัวเองพ่อแม่ตัวเองเนี่ย ว่าพ่อแม่ไม่รักประชดประชันพ่อแม่ของตัวเอง อะไรประมาณนี้ฮะ มันติดกรรมตรงนี้ <coughs> พอมีคนรักคู่รักปั๊บ ก็จะเกิดเจอคู่รักที่เขาเป็นรักซ้อนรัก อะไรแบบเนี้ย มันพ่วงไปหมดทุกคนครับ มันพ่วงไปหมด ฉะนั้นแล้ว การแก้ไขคือคุณต้องสำนึกรู้ให้ได้ครับ สำนึกรู้ว่า มีต้นสายปลายเหตุจากอะไร และสำนึกรัก คือการแสดงจิตซึ่งแห่งความสำนึกในความดีงาม ต่อบิดามารดาเพื่อปลดละวางทิฏฐิในใจอย่างหมดจิตหมดใจครับ คุณกล้าหาญพอหรือเปล่าล่ะ คุณกล้าหาญไหมล่ะ ไม่รู้นะคือผมพูดตามสิ่งที่ผมรู้มานะ ผมไม่ได้พูดตามตำรานะฮะคุณ ใครกำลังเผชิญสิ่งเหล่านี้ ฟังเรานะ แล้วจะรอดและแก้ไขได้ ถ้าใครทิฏฐิไม่เอาอ่ะอยู่อย่างเงี้ยแหละเรื่องของฉัน ไม่อยากแตะเนื่องจากว่าทิฏฐิมันอีโก้มันสูงเกินสำนึกของคุณเอง ก็จงเป็นคนที่เก่งต่อไป แล้วก็จงเหนื่อยต่อไปและจงแบกรับต่อไป จงติดขัดปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์รักซ้อนรักต่อไปครับทุกท่าน ไม่เกี่ยวกับผม โอเคนะฮะ พอมีสามีปั๊บก็มาจับได้ว่าสามี มีคนอื่นรักซ้อนรัก มีลูกติดปุ๊บก็ต้องเลี้ยงลูกเองอะไรเอง นั่นแหละครับทุกท่าน เหน็ดเหนื่อยหางานแทบตายแต่เงินต้องเอาไปใช้จ่ายใช้สอยกับภาระต่างๆแม้มีเงินมากแต่มันก็ยังรู้สึกทุกข์อยู่ในใจแบกรับในใจ ต้อง perfect ทุกอย่างเก่งทุกอย่างอะไรเหล่านี้ฮะนี่คือเขาเรียกว่ากรรมที่มีอีโก้ต่อบิดามารดา เป็นแบบเนี้ย ทุกคน แล้วมันพ่วงไปยังความรักพ่วงไปยังการเงิน จนถึงความเป็นม่ายด้วยทุกคนนะอันนี้ไม่รู้นะว่าโดนใครอันนี้ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนแต่เรากำลังพูดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสำรวจตัวเองชำแหละตัวเองออกมา ไม่งั้นมันจบไม่ได้ครับทุกคนครับ มันเคลียร์ไม่ได้